ผู้บริการสุพจน์ที่รามคำนะครับ
นี่คือห้องน้ำของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้องสารหลานดิ
เข้าไปปั๊บก็เจออาคารตรงนี้เขาเพิ่งสร้าง
ไม่ไหวกันแล้วค่ะเด็ก
ครับ
สี่ห้องนั่นนะคะ อ้าวสาวๆค่ะเยอะแยะเลยค่ะนะคะ
คณะสายบุญนะครับก็คือคุณ ออนอนงนะครับหรือว่าคุณตุ๊นะครับ ลิขิตสัจจาบุญแล้วก็คุณกิ่งไทยรัตน์แล้วก็ทุนทรัพย์ที่จะก่อสร้างห้องน้ำแล้วก็เสาธงของโรงเรียนบ้านผาขวางนะครับขาดทุนทรัพย์เหมือนได้นำเรียนท่านสายบุญนะครับยังขาดทุนทรัพย์หรือขาดปัจจัยอะไร
แก้นะครับ
แต่ทีนี้กลัวว่าเดี๋ยวไปซื้อเหล็กธรรมดามา
อันนี้เรา มันจะทนน้ำทนสนิม
สืบเนื่องมาจากในที่ประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่ผ่านมาเปิดภาคเรียน เราก็ได้คุยกันนะครับว่าเราจะพัฒนาโรงเรียนยังไงให้โรงเรียนให้นักเรียนมีอนามัยที่ดีเข้ามาโรงเรียนแล้วมีความสุขมีห้องน้ำห้องท่าที่ดี นะครับ มีห้องน้ำสุขสันต์ ครับมีเสาธงมีสนามเด็กเล่นมีกิจกรรมต่างๆที่มันเอื้อประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมสวท หรือว่าเขตพื้นที่การศึกษาส่วนมากจะไม่ค่อยได้รับการตอบสนอง ไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควร นะด้วยปัจจัยหลายๆเรื่องที่มาของกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง
นะว่าทำยังไงดีจะช่วย จะทำคุกกี้ขายนะคะเราคิดว่าแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินมาทำห้องน้ำคุกกี้กว่าจะได้100 200มันไม่ทันหรอกเดี๋ยวนะจัดการเองเพราะว่าอยู่ในกลุ่มหลายๆกลุ่มและกลุ่มที่อยู่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนักธุรกิจหลายๆกลุ่ม โอนมา วันแรกตกใจเลยนะคะกดส่งไปสิเฮ้ย 150,000เราต้องได้สิอย่างนั้นลุ้นเอ้า 150,000ผ่านไปแล้วกระโดดไปเป็น 200,000โอ้ปลื้มมากดีใจดีใจมากๆเลยค่ะเยอะมากเลยค่ะทุกหน่วยงานเลย หลงจุ๊บป้าตุ๊กจะต้องส่งกลับเข้าไป มีนักข่าวไทยรัฐจังหวัดน่านนักข่าวกรุงเทพสำนักงานใหญ่ มี
กิจกรรม สร้างห้องน้ำหรือว่าเสาธง
ยังขาดในเรื่องของห้องน้ำสนามเด็กเล่นเสาธงหรือสาธารณูปโภคอะไรยังต้องพัฒนาอีกเยอะเพราะว่าสพทเขตหนึ่งหรืองบประมาณเนี่ยครับมันเข้าไม่ถึง ได้งบจากอบตที่ เป็นเหมือน งบก้อนน้อยๆที่โรงเรียนบ้านผาขวางซึ่งห่างไกลจากตัวอำเภอ ประมาณ30 กิโล การที่เด็กจะได้รับโอกาสที่ดีหรือการที่เด็กจะได้รับโอกาสทางการศึกษาเนี่ย ก็โยมสายบุญทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนร่วม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโยมพี่ก้องครับที่ ที่เป็นสะพานบุญให้ ในทุกๆเรื่องครับแล้วก็ขอบคุณผอ.ขอบคุณบุคลากรขอบคุณครูโรงเรียนทุกท่านที่ให้การต้อนรับคณะของโยมผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธา ผู้ใจดีให้เด็กๆให้นักเรียนมีห้องน้ำใช้มีของเล่นที่พัฒนาการที่ดีขึ้น ทางโลกเนี่ยผมขออนุญาตนะครับก็คือจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหารามคำแหงครับบริหารธุรกิจโลจิสติกส์ก็คือการท่องเที่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแต่โดยการที่เราได้ทำงานมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
มีอะไรไหมลูก ไปเตะด้วยกันนะไม่ใช่กลับบ้านนะ ตายายมีอะไรใจใช่ไหมคะหนูแล้วลูก
มอบและก็รับมอบนะครับ
ทำอะไรคะ เตะ
ให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับครับ เป็นผลไม้ในชุมชนของพวกเรานะผลไม้ในชุมชนนะครับ เอามอบเลยเนาะ เดี๋ยวจะได้ไว โต๊ะทานข้าวยกขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย ขอแรงเด็ก ยกอันนี้ออกไปก่อนเนาะยกนี้ออกไปก่อนนะครับ นะจันนะอันนี้ <laughs> ครับนี่แหละนะครับในหมู่บ้านของพวกเรานี่แหละนะ